แนวทางเลขซองนะครับเลขซองแนวทางประจำงวดวันที่17มกราคม2565นะครับ แนวทางประจำวันที่17มกราคม2565นะครับ เลขซองแนวทางรัฐบาล วันที่17มกราคม2565นะครับตรงบอนะครับถ้าไม่ตรงแจ้งได้นะ17มกราคม2565นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะไปดู ก่อนอื่นเราจะไปดูตัวฟันกันก่อนนะครับชุดตัวฟันมีทั้งหมดนะครับตัวเจาะทั้งหมดจะมีอยู่2คู่ครับ ชุดตัวฟันนะครับทั้งหมดจะมีอยู่2คู่ครับ ชุดตัวฟันนะครับชุดตัวฟันงวดนี้ฟัน6ครับทุกคน รัฐบาลงวดนี้ฟัน6นะครับรัฐบาลงวดนี้ฟัน6ตัวเจาะนะครับ6562ตัวเจาะ6562นะครับรัฐบาลงวดนี้ฟัน6เจาะ6562ต่อไปนะครับต่อไปเป็นชุดกันจ้ะ นะครับชุดตัวกันนะครับ9กัน9ครับ เจาะ9497นะครับกัน9เจาะ9497นะครับ อันนี้ว่าเด็ดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวรอดูเลขหมัดเดียวครับ รอดูเลขหมัดเดียวนะหมัดเดียวเด็ดกว่านี้นะหมัดเดียวเด็ดกว่านี้ ฟัน6นะครับนะรัฐบาลงวดนี้ฟัน6มีผู้ใดมากบอ65 65นี้นะครับเป็นตัวเปิดเลยนะ65ผมไม่ได้เพิ่งจะมาให้วันนี้วันแรก65เลขชุดนี้นะครับผมให้ไปตั้งแต่วันที่3ให้ไปตั้งแต่วันที่3นะครับเลขชุด65อาจารย์มีลูกแล้วเหรอนะครับมีเหรอครับผม <laughs> นอนกินนมอยู่นั่นแหละ นะครับอ่ะ ชุดตัวจอนะครับ65มีชื่อเรียกว่าตัวเปิดนะครับตัวเปิดแปะ ตัวเปิดหายไปแล้วนะครับอันนี้เลขระวัง ส่วนตัวนี้นะครับเป็นเลขก่อนอั้นครับ เลขหลายๆตัวนะครับเลขหลายๆตัวหลายๆคู่ผมรวบรวมมาให้ทุกคนนะ นะตรงนี้แล้ว รวบรวมมาให้แล้วนะครับ สำหรับเลขตัวใหม่นะครับคือเลข97นะครับ ตัวเจาะใหม่นะครับใหม่แต่ไม่ใหม่นะ ใหม่แต่ไม่ใหม่นะครับบางท่านตามจนกี่ข้านตามนะครับบ่ออกจากเทือนะครับนะงวดนี้ล่ะพี่น้องนะครับ9779นะครับเดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งนะ9779เดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งกลับมาอีกรอบนะครับสำหรับเลข9779ผู้ใดมักเลขหยังพิมพ์ขึ้นมาพี่น้องต่อไปเป็นเลขหมัดเดียวครับ ต่อไปเป็นเลขหมัดเดียวจ้าต่อไปเป็นเลขหมัดเดียว ชอบ65ทะเบียนรถค่ะ605นะครับจัดไปเลย3ตัวจัดไปเลยครับ ต่อไปเลขหมัดเดียวครับ ปึ๊บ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  เขี่ยพี่น้องนะครับ หมัดเดียว8778นะครับหมัดเดียว8778นะครับ ผู้ใดเห็นหมัดเดียวแล้วอย่าเฝ้าไปใส่พี่น้องเลข3ตัวอยู่ด้านล่างนะครับเลข3ตัวอยู่ด้านล่างนะมันจะอยู่ข้างล่างมองนี่เด้อ นะครับนะงวด3ตัวแตกก็มีคน ไม่ทันเห็นไม่ทันสังเกต เห็นเลขมัดเดียวแล้วไปเลยนะครับ8778นะครับ8778เลข หมัดเดียวงวดนี้8778ครับ อันหมดทุกตัวเลยนะครับบางคู่นะครับบางคู่ผมก็ ปล่อยไปตั้งแต่พูนพี่น้องนะครับตั้งแต่วันที่3วันที่3เนี่ยวันที่7เนี่ย วันที่10เนี่ยนะครับนะผมไม่ได้เพิ่งจะมาปล่อยวันนี้วันเดียวนะ มาเดียว8778ครับ มาตัวใดพิมพ์ขึ้นมาพี่น้อง เลข <laughs> ลูกสาวอารมณ์ดีพี่น้องลูกสาวอารมณ์ดีอ่ะ เลข3ตัวสุดท้ายนะครับเลข3ตัวสุดท้าย เป็นเลขนี้ครับ451 451นะครับ451 154นะใครชอบเอาไปเล่นได้ครับ ใครชอบเอาไปเล่นได้จ้ะ ปวดหัว ปวดหัวปวดหัว นะชอบไม่ชอบยังไงก็พิจารณาดูนะทุกคน นะครับ แคปไว้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมแคปไว้ก่อน ทุกคนไม่แคบผมแคบนะ แคบไว้เลยนะครับกันเลื่อมพี่น้องนะครับนะ เลขคู่นี้นะนี่ โอ้ยผมละมักแห้ง นะ มันมีปัจจัยอยู่ครับ6996นะ มักแห้งคือกันพี่น้องนะครับ มักแห้งคือกัน6996นะครับคันบ่มักบ่กล้าวงให้ปานนี้นะครับนะอย่าลืมตามนะ อย่าลืมตามนะครับ6996นะครับอย่าลืมตามเด้อ ตัวฟัน6นะครับกัน9ครับรวมกันได้จ้ะ นะผู้ใดมากเอาไปเล่นได้6996พี่น้องชุดตัวแดง ชุดตัวแดง6996นะครับผมเชื่อว่าทุกท่านมีเลขในใจของตัวเองอยู่แล้ว นะครับผู้ใดอยากได้แนวทาง เพิ่มเติมนะครับ คืนนี้เจอกันนะครับเวลา 4 ทุ่มใครอยากได้เลขสายด่วนจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ จิ้มแล้ว แจ้งแอดมินได้เลยนะครับว่ารอรับสายด่วนนะ เดี๋ยวแอดมินดึงเข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยวแอดมินดึงเข้ากลุ่มรอรับสายด่วนในกลุ่มได้เลยนะ แคปเลยจ้ะ นับ1 ถึง 5จ้ะนับ1 ถึง 5ไปแล้วเด้อบาทเนี่ย นับ1นับ2นับ3นับ4นับ5นะครับตามนี้เลย โอเค ปวดหัว รอรับสายด่วนในกลุ่มครับ ใครอยากได้สายด่วนเข้าไปรอในกลุ่มเนี่ย โอเคจ้ะโอเค เข้าไปเลยครับเข้าไปเลยเข้าได้นะเข้าได้ตลอดครับ เดี๋ยวพักกินเขาก่อนพี่น้องบัดนี้หิวเขาแล้ว ทั้งหิวเขาทั้งปวดหัว โชคดีทุกคนนะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับภาวนาจ้ะภาวนานะครับนะ ภาวนาครับเชียร์ซอยกันพี่น้องเชียร์ซอยกันนะครับเชียร์ซอยกันเด้อ ผมเชื่อนะครับว่ามีคนดวงพุ่งนะครับแล้วก็มีคนที่แบบดวงตกนะครับนะ ดวงพุ่งแน่ผู้นึงดวงพุ่งแน่ผู้นึงดวงตกนะครับแต่ผมก็ ภาวนานะครับ